ตามออเดอร์นะครับวันนี้ หมู สับกับกุ้ง รวนให้สุกก่อน อ้าวสุกแล้ว ใส่เต้าเจี้ยวลงไป นิดหน่อย น้ำตาล ชูรส ซอสผัดหนึ่งช้อน แล้วก็ใส่พริก แห้ง โคเลโคเลโคเล อ่า เราปรุงซอสเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วก็นี่มีลวกไว้แล้ว ทุกคนก็จะรู้แล้วครับว่าคือเมนูอะไรนะครับ เส้นหมี่ กระเฉดกระเฉดลวกแล้วนะครับลวกแล้วน็อกน้ำเย็นไว้ เมนูยอดฮิตตอนนี้ มีคนอยากกินเราก็จัดให้ นี่มีคนจามแล้วแสดงว่าได้ละ ได้แล้วนะครับเสร็จเรียบร้อย มีผัดกระเฉดของเรา นี่ มีกุ้งด้วย